แม่ ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วสินะ เอาเป็นว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง ใครวะ เออก็วันนี้อยู่กับ Survival Craft นะครับใน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้างบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวนกนกนก อืม <laughs> ยู่เลยยู่เลยตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ขออนุญาต นอน โอ้ย พอพอพอ ถ้าเกิดว่ามันสวยเกินไปก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> โคตรสวย คือจริงๆเนี่ยถ้าผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ผมไม่สร้างบ้านเลยนะครับ อยู่แต่ในถ้ำเนี่ย จนจบเกม นะครับ จนเล่นจนเบื่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เราแม่งแบบ โอ้โห เป็นชีเปลือยอยู่แล้ว กินอาหารก่อนครับ นี่ตอนนี้มีเนื้อนกครับผม ซึ่งเราจะเอาไป เข้าไมโครเวฟ <laughs> กูเรียกคนในนั้นไมโครเวฟละ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้เป็นในส่วนของ iron นะครับ iron ore ซึ่ง ผมไปขุดเจอตรง ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ เอาเป็นว่าเราขอทำการเผาก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแร่ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ถ้าเรา ขุดเอานะครับ โอเค เอาเป็นว่าเรามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ ปลูกไปในส่วนของฝ้ายนะครับ คือช่องอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าฝิ่นใช่ไหม <laughs> แต่ผมเขาเรียกว่าฝ้ายแล้วกันนะ เพราะว่า คือมันก็คือฝ้ายอ่ะ มันไม่ใช่ฝิ่นนะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับ การเก็บเกี่ยวก็คือกดคลิกค้างเอาไว้นะครับ นี่นี่มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งที่อันที่มันได้ผลผลิตแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ อันที่มันได้ผลผลิตก็คือจะเป็นสีขาวนะครับ อันที่มัน เอ่อเฟลมันก็จะเป็นสีเขียวๆเนาะ อ่า เอาเป็นว่าเราจะปลูกใหม่ครับ คือถามว่ามันจะเป็นไหม ก็ มันก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เสื้อผ้าที่เป็นฝ้ายเนาะ แต่ว่า ผมที่ผมปลูกเอาไว้เนี่ย ผมไม่ต้องการเสื้อผ้าเท่าไหร่นะครับ ผมต้องการเป็นในส่วนของ เอ่ออุปกรณ์ของปืนนะครับ คือมันจะใช้เป็นส่วนประกอบ ในการใช้งานปืนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ สี่สิบ อันนะครับ เอาเป็นว่าเราจะ คราฟเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับ เพื่อป้องกันความหนาว โดยที่เราจะคราฟเป็นในส่วนของเอ่อ โอเค ได้ผ้านะครับ เราจะคราฟไปสัก หกอัน โอ้ ตอนนี้เรามีเถาวัลย์ห้าอันครับ เอาเป็นว่าผมจะทำการ ปลูกเถาวัลย์นะครับ โดยวิธีปลูกของมันนั้นก็ง่ายดายมากครับ เพียงแค่คุณแปะไว้ตรงนี้ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในแพทก่อนๆเนี่ยมันจะโตนะ โอเค เอาวางไว้แค่นี้ เอ้ยไม่เอาดีกว่า กูเพิ่มไปเลยนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าจะขยายบ้านไปตรงนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มความกว้าง แล้วก็เพิ่มแบบว่าความที่แบบต้องให้กูเหนื่อย <laughs> คือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจัดของมากๆนะครับเป็นว่าเราว่างๆนะครับ ผมจะมาจัดของให้มันดูสวยงามขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เราต้องการเป็นในส่วนของเชือกมันครับเชือกก่อนเลย อ่า ปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่า ได้แล้วครับผม กางเกง เดี๋ยวนะ กูก็กูก็มีกางเกงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ อันนี้เป็นบ็อกเซอร์ครับ มันเป็นบ็อกเซอร์ที่เกมมันแถมมาให้ อ่ะ เป็นไงครับ ดูแบบเหล่ท่อ เออ ว่าแต่เสื้อมัน craft ไหมนะ เอาเป็นว่าเราจะใช้เป็นเสื้อของ อ่า หมีก่อนแล้วกันนะครับ อะไรคือเสื้อหมีวะ เออ มัน craft ไหมเอ่ย โอ้ สเวตเตอร์ครับ โอ้ ใช้นี่เปลืองมาก ตัวแค่เราไม่เอา เราจะใช้เป็นหนังหมี โอ้โห อันนี้ก็เปลืองเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหนังหมีเราไม่ค่อยได้ใช้ในงานอะไรเท่าไหร่ แล้วเราก็ ปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วครับ เสื้อกันหนาว ซึ่งบวกคำเดียว ไม่ไม่เข้ากับกางเกง เดี๋ยวเราจะคราฟเป็น เอ่อ เจ้า เอ่อ อะไรวะ รองเท้า มันคราฟไงวะ คราฟนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาใหม่ เดี๋ยวลอง เออ คราฟไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ แหม เกมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ แบบว่าสามารถดูวิธีคราฟได้เนาะ เราจะคราฟเป็นอันนี้นะครับ เพื่อความประหยัด ว่าตอนนี้งบเราน้อยนะครับ แค่สร้างบ้านนี่ก็เรียกได้ว่า หาไม้ทั้งปีทั้งชาตินะครับ โอเคได้แล้วครับ โอ้ย ร้องอยู่ได้ เลิกเห่าเลิกหอนสักที หรือกูเอาอีโต้ฟาดหน้าหรอก เฮ้ย ตอนนี้เรามีฟักทองเลยครับ เอาเป็นว่าผมจะ เฮ้ เราสามารถ craft เป็น pumpkin seed ได้นะครับ เป็นเมล็ดฟักทอง อ่า เดี๋ยวขอ craft เป็น อ่า iron pickaxe เลยละกันนะครับ เพื่อเพิ่มความโหด แล้วก็ machete เฮ้ย มาครับ ทีนี้ก็เพิ่มความเหลท่อนะครับ เรียกได้ว่าถ้ามีชุดนี่ กูจะกลายเป็นคนที่เหลท่อที่สุดในเกมนี้เลย ปึ๊บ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  ซึ่งทางลงมันก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยซึ่งทางลงมันก็อาจจะแบบดูหวาดเสียวนิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับผมนี่แบบปลากัวอันดับหนึ่งของ Minecraft นี่กูเจอแล้ว เพราะงั้นมึง ตาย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  น่า โอ้นี่เฮ้ยเจอครับนี่ไงเหล็ก คือเหล็กมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือมันแบบค่อนข้างจะมองยากนิดนึงนะครับถ้าคุณไม่มีท็อตเนาะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีลาวาด้วยนะครับ ซึ่งเสียงมันจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับก็จะทนฟังไปนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวผมจะลดเสียงให้อยู่เนาะ คือผมคิดว่ามันน่าจะมีทางมาแหละครับ ไม่งั้นมันคงจะไม่มีพวกไฮยีน่าพวกเสือมันตกลงมาหรอกเนาะ อุ้ยข้างล่างนี้อะไรวะ รู้สึกว่า มีจิตสังหารอยู่นะ อาจจะมีหมีอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้ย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  โอ้ยเออ หน้ามืดหน้ามืดโอ้ย โอ้ยมันร้อนนะมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว คือเมื่อกี้นี่เป็นอาการที่เรียกว่าเราแบบเขาเรียกไงหน้ามืดหรือเปล่าคืออากาศในนี้มันร้อนมากนะครับ คือต้องเข้าใจแหละมันเป็นแมกมาขนาดนี้ โอ้ยร้อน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 ใจเย็นลูกใจเย็นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มี บุยของดีครับเก็บไว้ก่อนเลย ไอหมีมึงหยุดร้องสักที ขอเก็บของก่อน อืมอันนี้เป็น หนึ่งวัตถุดิบนะครับเอาไว้ ทำดินปืนนะครับมันคือ เรียกว่าไงมันคือกำมะถันนะครับ แล้วก็เราสามารถเอากำมะถันเนี่ยไปทำเป็นในส่วนของ เอ่อไม้ขีดไฟได้นะครับ แบบนี้ก็ เรียกได้ว่าจะทำการถางป่าแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ แค่ไม้ขีดไฟอันเดียวก็สามารถทำให้คุณเสียวได้ทั้งอำเภอ จริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะลงมาเลยครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ทั้งความร้อนทั้งเสือเนี่ยโอ้โห อันตรายเต็มแม็กเลย ถ้าแบบจังหวะแบบดวงดีหน่อยก็แบบ อ่าอะไรนะ อ่าหน้ามืดแล้วเสือก็วิ่งมากัด โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยครับ โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงจากัว จาพนม ไปกูไม่คุยกับมึงหรอกไปละ เอาเป็นว่าเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ คือเราไม่มีธุระให้มาอยู่ตรงนี้ละเดี๋ยวเราขึ้นไงวะ เดี๋ยว <laughs> มันจะขึ้นกันวะทีนี้ อืมมาโอเคตรงนี้ครับ เกือบหลง อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ ผิดทางแล้ว รู้สึกเราจะต่อทางผิดหรือเปล่า ใช่ครับต่อทางผิด ไอชิบหาย เดี๋ยวขอทำเป็นทางแล้วกันครับตรงนี้ ตรงนี้ไหม อ่ะ แล้วค่อยมาแก้แล้วกันครับ โอเค ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ คือจากการคาดเดาของผมเนี่ย คือว่าข้างบนเนี่ย พวกสัตว์มันสปอนไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำใช่ไหม และทีเนี้ยทำให้มันต้องมาสปอนข้างล่างนี้แทน ซึ่งมันโคตรน่ารำคาญ กูชอบสุดๆเลย ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็น่าจะต้องย้ายแบบ แต่ว่าคงจะอีกนานแหละครับ กว่าจะได้ย้าย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าประตูบ้านกูปิดหรือเปล่า ปิดหายประตูบ้านไม่ปิด ปิดก่อนครับ แล้วก็นอน คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ปิดประตูบ้านเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอเป็นสิ่งต่อไปก็คือหมามารุมแทะคุณ <laughs> เฮ้ยโอเคครับ ตอนนี้โตเรียบร้อย คือบางทีเสื้อผมคิดว่ามันก็หนาไปเนาะ โอ้ยนี่ครับ เถาวัลย์โตหมดแล้ว ซึ่งเราจะไม่รีบเก็บมันนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วนี่คืออะไรวะ <laughs> มึงไปอยู่ในข้างบนนั้น โอ้ย นี่ที่มาของต้นไม้สวรรค์นะครับ <laughs> อยู่บนฟ้า เดี๋ยวนะ ขอลองชิมเนื้อไก่กันนะครับ อืม โอ้ย ถึงกินไม่ค่อยอิ่มแต่ก็พอได้นะ รสชาติก็ กูไม่รู้แหละ <laughs> กูไม่ใช่ตัวละครในเกม โอเค ตอนนี้ไม่มีถ่านนะครับ คือหลังจากที่ผมได้ไปเจอเหล็กเนี่ย ผมก็ไม่ขุดถ่านเลย เอ้ย โอเคเลย พอดีเลย อย่างนี้ เดี๋ยวขาไปดู นี่ มันจะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ขอคราฟเยอะแล้วกันนะครับ คราฟเป็นประมาณนี้ เอามาแบบเล่นขำๆแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเผลอแบบ พลาดโดนบ้านนี่ผมว่าคงจะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะ <laughs> อาจจะได้สร้างใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะ เอ้ย ผมลืมไปเนี่ย เราน่าจะตักลาวามาเนาะ คือถ้าเราตักลาวามาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เวลาเผาเราจะเผาได้นานมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เผาเหล็กเลย คือตอนนี้ก็งงเหมือนกันนะว่า อันเนี้ยสีส้มแร่มันเป็นสีเขียว และอันเนี้ยแร่สีเขียว <laughs> ออกมาเป็นสีขาว <laughs> งงว่าแต่ฟักงงเลย เดี๋ยวเราจะออกไป อ่า ไปสู้รัดฟัดเหวี่ยงกับไอ้พวกวัวก่อนนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกแบบคันไม้คันตีนซะเหลือเกิน แล้วพวกวัวมันอยู่ไหนกันนะ โอ้ อันนี้มีแต่วัวตัวเมีย ตัวผู้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้ แต่กูไฟ แต่กูตีตายเลย นี่ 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 รอบสังหารแม่ง วัวตัวผู้ไม่ดูแลวัวตัวเมีย กูก็ทำการมาหลอยเลย เป็นไงกูโคตรสุภาพบุรุษ เฮ้ย ฝนหยุดตกครับ แหมบรรยากาศช่างดีซะเหลือเกิน ตรงนี้ก็เป็นทำเลดีเหมือนกันครับ ถ้าเราทำบ้านตรงนั้นเสร็จเราอาจจะแบบมีการย้ายมาตรงนี้เนาะ ว่าพื้นที่มันก็สวยดีนะ แต่ว่าถ้าเราเลาะเขาตรงนี้ออกนี่ <laughs> จะเป็นอะไรที่มันสวยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดินดูแถวนี้ก่อนแล้วครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาแถวนี้เลย เดี๋ยว part นี้ผมจะพาสำรวจบริเวณรอบบ้าน เฮ้ย เจ้าหมูน้อย อืม อืม โอ้ย damage เยอะมากครับอันนี้ อ้าว มีเพื่อนอีกตัวหนึ่งอุ้ย นี่ อืม อืม ตาย เรียกได้ว่าตอนนี้คือแบบ อาวุธโคตรโหดนะครับ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือปืน ถ้ามีปืนนี่แบบ โอ้โห เรียกได้ว่ากูจะไฟกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย นี่ใช้พายถูกวิธี ใช้ขุดดิน โอ้โห ตรงนี้เป็น เอ่อ ไอ้นี่วะคุณผู้ชม เป็น ดินแดนหิมะ ซึ่งผมว่าเราไม่ควรจะไปตอนนี้นะครับ เป็นเพราะว่า เอ่อ ชุดของเรานี่แลดูแบบ เอ่อ ไม่สมประกอบเลยนะ แลดูว่าไงคือแลดูกากสุดๆไปเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราถ้าเรามีชุดโหดๆมีม้าสักตัวนึงเนี่ย เราจะ ไปด้วยกัน อ่า ชิบหายแล้วตัวละครกูเหนื่อย เฮ้อ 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 แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอวะ อืม เราเป็นว่าเราจะใช้สูตรนะครับ เดินถอยหลัง ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่า โอ้ เจ้าหมูน้อย มึงก็เป็นเหยื่อรายต่อไปของกูสินะ ก็ เอ้ย เยอะวะ เยอะ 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 เอ้ย เยอะว่ะ แตก แตก เอาว่าไง ว่าไง รักเพื่อน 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 รักให้มันสุดนะ เออ ไม่ใช่รักไว้แค่แดก โอเค ได้เนื้อครับ เอา เอานี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เหมือนจะรักเพื่อน แต่ก็ไม่รักจริง โห ตอนนี้ได้เนื้อเยอะมากเลยครับ เอ้ย พอดีเลย รู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะนะ เฮ้ย พอเราเผาไปใช่ไหม มันก็จะโดนต้นไม้ เดี๋ยวนะ ว่า โอเค ผมว่ามันคงจะไม่ลามหรอกฮะ อ้าว เฮียไม่ลามจริงด้วย ไม่ไม่ติดเลย อืม ตรงนั้นเป็นทะเลทรายครับ คือผมได้ลงไปสำรวจบ้างนิดหน่อยนะครับ เฮ้ย ปาปิรันย่า อ่า อ่า แตก แตก อยู่ตัวเดียวอ่ะ ไม่รอดนะจ๊ะหนู อืม กูเหยียบซ้ำด้วย หายแล้วเพื่อนมันจะมาเนี่ย เอ้า จะมืดแล้วเหรอ โอ้ ไม่แย่จริงๆเลย รู้สึกแบบ ทำไมเกมมึงมืดเร็วจังวะ เฮ้ย โอ้ย มีม้าครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะมาลากมันกลับบ้านนะครับ แถวนี้ก็มีวัวเพียบเลยครับ จริงๆก็อยากจะทำคอกให้มันอยู่นะเดี๋ยวๆบริจาคอันนั้นเขาเรียกว่าอ่าหญ้า หญ้าอะไรวะ หญ้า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  ฮึบ โอ้ยยังไม่ถึงเลย โอ้ยรู้สึกตอนนี้ไม่มีแรงเดินแล้วว่ะมาถึงตัวละครนะโอเค บรรยากาศช่างสวยงามก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Survival Craft ใน part ที่สองของเรานะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เอาเป็นว่ามาดูแบบชิลๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของผมแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผมเอาชิบหายตีกระจก